สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ขนาดนี้โรงงานแล้วเริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้แอนแอนมีของเล่นใหม่
อืม
โชว์ที่อะไรแอนแอน
ไหนล่ะ
นี่ มันคืออะไร
มันคือที่ปริ้น
นะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องมาเขียนใช่ไหม
ใช่
อืม อะไร ข้าวแตนหกห่อ อืม นะ ใครสั่งข้าวแตน ข้าวแตน แอนแอน ใหญ่โพดเลยกล่องเนี่ย เนี่ย เราต้องรอกล่องน้อยก่อนไหม ใหญ่มาก ต้องรอกล่องอีกไซส์หนึ่งก่อน อันนี้ใหญ่มาก
ต้องรออีกกี่วันนะเนี่ย
เดี๋ยวก็ขับรถไปเอาเนี่ย เอาปลาก่อน เนี่ย มีข้าวแตนสิบสองห่อไหม อันไหน ใส่ได้สิบสองห่อ มีปลาไหมข้าวแตนกับปลา ใช่ไหม อันไหน ข้าวแตนกับปลาสิบสองห่อก่อน
ปลานิลสองข้าวแตนสิบสอง
อืม อืม มา อืม ปลานิลสอง ข้าวแตนสอง เอาปลานิลมาให้ป้านัท อืม ห่อปลานิลกันได้สิ เดี๋ยวที่กำลังจะไปส่ง เมื่อเช้าก็พาไปตลาดมาแล้ว เอาไว้ก่อน อืม เพราะกล่องอีกไซส์ต้องรอเข้ามา นี่ ไม่ต้องกลัว ทะลุเราห่อสองชั้น รับรอง ปลอดภัยแม่แอน ใจเย็นพร้อม
ของถึงแล้วก็รีวิวได้ใช่ไหมปะนะ
อืมใช่ อืม โอเค หนึ่งสอง ข้าวแตนสิบสอง เราจะส่งแบบเร่งด่วน เดี๋ยวถ้ากล่องไม่แอนขับรถไปเอานะ ได้ไหม โอเค
แล้วหนูจะเอามายังไง
เอา หนูก็ใส่หน้ารถมาสิ ใส่ตรงขาเหยียบอะ เอาเชือกมัดมา อืม อืม ปลาสอง ครบยัง
ครบแล้ว
แล้วข้าวแตน ใครสั่งเยอะเราแถมกระดาษทิชชู่หนึ่งอันเด้อ เอฟ ซี เด้อ นี่ถ้าใครสั่งเยอะเราจะแถมกระดาษทิชชู่ให้หนึ่งห่อ <laughs> นะแต่ว่าที่ปิด นี่สามหกเก้า สิบ นะ โอเค โอเคสิบสองห่อ นี่เราจะแถมกระดาษทิชชู่ แอนแอนอันนี้เราต้องเขียนว่าระวังแตก ห้ามโยน เข้าใจบ่อันเนี้ย แผนกแพ็ค อืม แล้วก็เขียนมันด้วย ห้ามโยนห้ามกระแทก ของมันสิแตกบอกมันด้วยระวังระวัง แพ็คดีๆ
มันได้
มันใกล้ เห็นไหมใครสั่งปลาเราก็จะแพ็คส่งทุกวันเนี่ย ไม่ต้องรอเหมือนที่กกอกนะฝ่าจะรอรถมาฝ่าจะนู่นนี่นั่นก็ เสียหาย อันนี้เรารวดเร็ว ปากกาเมจิกอยู่ไหนเอามาเขียนไว้
ปิ้นเอาก็ได้
ปิ้นน่ะมันอ่านไม่เห็นหรอกตัวมันเล็กต้องเอา เอาไอ้ สีเมจิกมาเขียนตรงนี้เลยระวังแตกห้ามโยน อ่ะ มันได้สะดุดตาเขา เดี๋ยวเขาแตกจะแตก อืม ไอ้พิษ มามา
ไม่มันมันลายคนละเครื่องไงเพราะฉะนั้นเราต้องเอาลายอันเดียว
อืมโอเค เอามา เอาใส่ให้มันครบเคิร์ฟ โอเคอ่านะพอดีดิมา นี่ เราสิไปส่งกันเด้อใครจะสั่งก็สั่งมานะจะส่งทุกวันแล้ว ปลาช่อนอีกสอง เอาให้ดีเอาให้ปลอดภัยเราแถมกระดาษทิชชู่ไปพร้อม อืมมา
โอเคแล้วปะนะ
โอเค อ่าแล้วก็แม็กให้มันดีๆ
โอเคป่ะโอเค
อืม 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 เอา เอาให้มันแน่นๆนะคันนี้
น่าจริงๆอ่ะ
อืม <laughs> อันนี้คือโรงงานแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อ
กาญจนบุรี
นั่นมีการกาญจนบุรี โคราชมีไหม แกล้งเด็ก โอเคแล้ว เจ้าโอเคยัง เอาต่อไป แอนบ้านเรามันเงียบเกินไปนะเพราะโมจิหลับ
โอ้
เราไปเรียกโมจิลุกขึ้นมาช่วยทำไม
อย่าเหอะป้านัทไม่เอา
อ่ะ ฮะไปเรียกโมจิไหมไอเรียกโมจิที่แอนคิดถึง
อย่าเลย
อย่าเลย อย่าเลยอ่ะเอาไปวางไว้ดีๆเอาไปเรียงไว้ แอนแอนเอาเรียงไว้ จ้าเลย อะไรต่อไปมา <laughs> มันตื่นแล้ว
ฮะ
<laughs> มันตื่นแล้วแอน
ไม่เอา
มันตื่นแล้ว <laughs> แล้วมันก็เดินผ่านหน้ากล้องไป เอฟ ซี แล้วดูสิมันจะมาไหมอ่ะเราจะตั้งกล้องรอมันนะ โมจิ แอนคิดถึง <laughs> มาแล้วแอน
<laughs> ไม่เอา
โมจิ นั่งลงเออหายเพิ่งตื่น แอนคิดถึงอ่ะแม่ไม่ได้คิดถึงเลย เออนอนต่อนอนต่อนอนต่อเฮ้ยผู้ใดไปเรียกมาคัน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  คันคัน คันดูไม่รู้เป็นอะไร อันนี้ปลาช่อนหมดเลยสิปลาช่อนกี่อัน ปลาช่อนสอง
ปลาช่อน ปลานิลสอง
ปลานิลสองโอเค เรียบร้อยนะคะ นี่ เราจะเราจะแถมกระดาษทิชชู่ไว้ให้ทุกกล่อง อืมอ้าวแปะบอ สุดสต็อปถอยหลัง อ่ะเราแพ็ค
เอาไปเลยป้านัทไปเลยก็ได้เดี๋ยวหนูทำหนูจะสับสน
ฮะ
หนูจะสับสนไปทำเลยก็ได้
ทำไม
เดี๋ยวหนูจะสับสนไง
เอาเช็คให้ดี
ใช่เดี๋ยวหนูจะสับสนป้านัทไปเลย
เร็ว เออ เอาให้ดีเราจะช่วยแพ็ค
ไม่เป็นไรป้านัท
เหรอ
ใช่
สับสนไหมอันเนี้ย
เดี๋ยวหนูมันจะสับสน
อืม เราต้องรอกล่อง ให้แอนทำไปเดี๋ยวแอนจะสับสนโมจิ แอนบอกขอคนช่วยหน่อยโมจินั่งแอนแอน ดูนั่ง <laughs> คันคัน เฮ้ยวันนี้เรียบร้อย อ่ะใครอยากจะสั่งปลานะคะสั่งมาได้เลยเด้อนะพี่นัทแพ็คหมดแล้วเด้อกำลังจะไปส่งเด้อรอกันแป๊บนึงเด้อจ้าใครที่สั่งปลาไว้